สวัสดีแฟนเพจที่น่าฮักทุกท่านนะครับผม มะแลงนี้ผมจะปาทุกคนมาแป๋งแก๋งป๋าใส่ตูนนะครับผม วัตถุดิบหลักก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ใจ๊พริกหนุ่มเนอะ ใจ๊พริกหนุ่มนักๆ เลย มันบ่เผ็ดนะครับผมเนาะ วันนี้ผมใจ๊ป๋านิลนะสูเนอะ จะใจ๊ป๋าหลิมก็ได้ บ่มีปัญหานะครับผม แล้วก็นี่เลยพระเอกของเฮานะครับ ตูนนะครับผม <laughs> มีคนถามผมนักนะครับ ใบตูนอ้ายมีไหนหมด บ่ใส่กะ ใบตูนหิ้นหมดละสู <laughs> ต่อไปก็เป๋นเถิงคาวต้นมันละ เฮาก็จะเอามาเลิบเปลือกมันนะครับผม เลิบหื้อเสี้ยงเลย แล้วเฮาก็จะเอามาหักเป๋นบะล่อมก้อมแก้มประมาณนี้เลยนะครับ เปาะนะครับ มันบ่มีแล้วนะครับ เตียเนาะ ต่อไปนะครับ เฮาก็จะเอาพริกหนุ่มนะครับ กับหอมขาวนะครับ เอาลงมาต๋ำในน้องคำเบิ้งนะครับ ต๋ำไปเรื่อยๆ เลยนะครับ ต๋ำจ๋นกว่ามันจะเลียกนะ พริกหนุ่มนี่ก็จะต๋ำยากหน้อยสูเนาะ โอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป๋นขมิ้นนะสูเนอะ แก๋งป๋าใส่ขมิ้น แก๋งจิ๊นใส่ข่านะครับ จะไปลืมนะสูเนอะ แล้วก็นี่เลยนะครับ this is ถั่วเน่านะครับ มันคือถั่วเน่านะครับผม ต๋ำไปเรื่อยๆ เลยนะครับ จ๋นกว่ามันจะเข้าเป๋นเนื้อเดียวกั๋นกับพริกตี้เฮาต๋ำตะกี้นะสูเนาะ แล้วก็จะเป๋นหอมแดงนะครับ ใส่ไปเลย แล้วก็ต๋ำแป๊ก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 นะครับ หอมแดงนี่ต้องผ่าก่อนต๋ำนะสูเนอะ ถ้าบ่อั้นมันจะสะเด็นซ้นๆ นะครับ บ่ได้กิ๋นกั๋นนะ เหียฟื้นนะครับผมเนาะ สุดท้ายก็จะเป๋นกะปินะครับ ใส่ไปเลยนะครับ แมงงุนมันตึงบินวื้นๆ นะบ่เฮ้ยนะครับเนาะ บ่ฮู้อย่างเงี้ยยายละสู หน้าฮ้อนกับแมงงุนนี่นะ โอ้ย หงุดหงิดนะครับผมเนาะ ต่อไปนะครับ น้ำบ่ต้องฮ้อนนะครับผม เอาพริกแก๋งตี้เฮาต๋ำตะกี้เอาลงไปแตวน้ำเลยนะครับ ถ้าคนโบราณเนี่ยเปิ้นจะเอาอันอะหยังก็จะเอาขมิ้นนะครับ ไปฝนฝนฝนในน้ำนะสูเนาะ นะครับ ต่อไปเฮาก็จะเอาน้ำล้างครกใส่แหมหน้อยนะครับผม แล้วก็ปรุงด้วยผงปรุงรสตราลุงแดงเกี๊ยวเมี่ยงนะครับ แก๋งป๋านี่นะครับ ปรุงหื้อมันเสี้ยงก่อนนะครับผม ปรุงหื้อมันรสชาติมันดีก่อน แล้วก็เอาป๋าใส่นะสูเนาะ ถ้าบ่อั้นนะครับ เฮาปรุงตวยโกนตวยนะสู มันตึงแหลวแฟ้นมันอะ มันตึงก๋ายเป๋นน้ำพริกน้ำยาไปนะสูเนาะ นะครับ ถ้าน้ำมันเริ่มฮ้อนนะครับ เฮาก็ใส่ตูนลงไปก่อนนะครับ เพราะมันสุกจ๊าหน้อยนะครับ พอใส่ตูน ตูนเริ่มสุกแล้วนะครับ เฮาก็ใส่ฮากหอมป้อมลงไปนะครับ ถ้ามันเดือดโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะอย่างนี้แล้วนะครับ เฮาก็ขออนุญาตจิ้มนิดหน่อยนะครับ ว่ามันโอเคหรือยังนะครับ ถ้ามันลำแล้ว เฮาก็ใส่ป๋าลงไปเลยนะครับผม โอ้ย มันผ่อหน้าผมไหม <laughs> นะครับผม โอเคนะครับ ถ้าเฮาใส่ป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาจะบ่ค่อยโกนมันแล้วนะสูนะ ถ้าเฮาใส่ป๋า ถ้าเฮาโกนมันเนี่ย จิ๊นป๋ามันจะแหลวนะครับผม สุดท้ายก็จะเป๋นนี่เลยนะครับผม มะเขือส้มนะครับเนาะ แล้วก็กดกดกดป๋าหื้อมันลงไปอยู่ในน้ำนะสูเนาะ แล้วก็จะเป๋นลูกโดดนะครับ ใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้ แล้วแต่นะสูเนาะ แค่นี้ก็เป๋นอันเสร็จแล้วนะครับ ละไว้สักมื้อสักเมื่อก็ได้กิ๋นแล้วนะครับเนาะ มาถึงเวลาอันสมควรนะครับ ตักจิ๊นป๋าเฮาใส่ถ้วยนะครับ ใส่ไปเลยสามสี่ก้อม แล้วแต่คนชอบนะสูเนาะ เฮาก็จะฟ้อนเอาตูนมากิ๋นนะครับผม เพราะว่ามันลำนะสูเนาะ แล้วก็ออนท็อปด้วยคอเรียนเดอร์นะครับผม ป้อนข้าวนึ่ง จุ่มนะครับผม ปาด ถ้าจะไปจุ่มเลิกนะครับ เดี๋ยวข้าวหน่อยนะครับผม เอเวอรี่บอดี้ ยอกนะครับ ปาด อย่างคือขอมกำเด้อ เอาจิ๊นป๋าขาวๆ นะ บ้านใผมีก็ลองเยียะผ่อเด้อ